สวัสดีค่ะ ชื่อนฤมลชัยขุนทศนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการร้อยนาฬิกาสายหนังนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะที่เรามีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหัวนาฬิกาก่อน สายหนังนี้ก็ซื้อตาม ทั่วไปได้นะคะ สายที่เข้ามาร้อยสร้อยข้อมือกันนะคะ สายหนังแล้วก็ตัดความยาวสักประมาณสัก25 เซนนะคะ3ขนาดนะคะ แล้วก็จะมีตะขอตัวตะขอที่เราใส่ต่อกับตัวสร้อยข้อมือก็จะมีบานพับ มีตัวกระดุมแป๊กนะคะ แล้วก็จะมีห่วงเล็กๆ เชื่อมต่อระหว่าง2อันนะคะ บานพับก็จะไว้สำหรับหนีบตอนสุดท้ายจะสาธิตทำให้ดูนะคะค่ะ อันดับต่อไปนะคะ การทำร้อยสายหนังเข้านะคะ สายหนังที่เราตัดไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นหนังแท้หรือหนังเทียมที่เขาขายทั่วไปที่ตามที่เราเท่าที่เราจะหาได้นะคะ แต่มีขายทั่วไปนะคะ เราจะพับครึ่งนะคะ พับครึ่งหนึ่ง จากนั้นให้เราสอดเข้าไปในตัวที่มันเกี่ยวกับสายของนาฬิกานะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ ใช้2เส้นสอดเข้าไป แล้วเราก็ดึงมา คล้องเข้ากับ ห่วง ที่เราพับเข้าไปนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เวลาดึงต้องใช้มือเบาๆ อย่าดึงแรง ไม่งั้นตัวที่ก้านของนาฬิกาด้านในน่ะเขาจะหลุดหักออกมานะคะก็จะได้1เส้นนะคะ แล้วด้านในเราต้องการผสมสีต่างๆ เราก็เลือกสีของสายหนัง หรือสายพลาสติกที่เราต้องการทำนะคะ ดูสายที่มันนิ่มหน่อย เพราะมันต้องใส่กับข้อมือเรา ถ้าเป็นสายที่แข็งจะทำให้เวลาใส่รู้สึกรำคาญ แล้วเกิดความที่ไม่อยากจะใช้นาฬิกาเรือนนี้อีกนะคะ เนี่ยเราก็สอดเข้ามาเหมือนกันนะคะ เราจะทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ มัดให้เรียบร้อยทั้งสองด้านเลยค่ะ แล้วก็จัด เส้นสายหนังให้มันตรงๆกันไม่ให้มันพลิก เพราะถ้ามันพลิกแล้วเราจะถักมาไม่สวยนะคะ แล้วต่อจากนี้เราก็จะเริ่มถักนะคะ โดยเราจะแบ่งด้านนะคะ สายหนังทั้งหมด6เส้น เราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งครึ่งกลางออกมานะคะ เราจะใช้ด้านขวาพับเข้ามาตรงกลางก่อนนะคะ พับตรงกลางก่อน แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนี่ดันขึ้นมา แล้วก็ใช้เอ็นริมด้านซ้าย พับลงมานะคะ แล้วก็ใช้นิ้วดัน ไม่งั้นมันจะเห็นรูช่องว่างตรงกลางนะคะ ค่ะ แล้วก็พับมาเรื่อยๆนะคะ พับกันมาเรื่อยๆ ใช้ปิดทับ ใช้ริมสุดนะคะ พันติดขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เหมือนการลักษณะการถักเปียทั่วไปนะคะ แต่ทำไปเราต้องจัดระดับเขาด้วยไม่เห็นช่องว่าง ถักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้สกอตเทปนะคะ มาติดปลายเข้าไว้ พอติดปลายไว้นะคะ เราก็วัดก่อนที่จะติดปลายไว้เราจะวัดข้อมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ว่าพอดีตามที่เราต้องการไหมนะคะ พอใช้สกอตเทปติดเรียบร้อยก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดหลังสกอตเทปที่เราติดไว้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนี่ดัน ให้สกอตเทปมันติดกับเนื้อนะคะ ส่วนตะขอที่แนะนำไปตอนแรกแล้วนะคะ ก็จะมีบานพับมีกระดุมแป๊กต่างๆนี่นะคะค่ะ จะใช้ตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปในตัวนี้ แล้วก็ใช้ครีมตัวนี้ ช่วยดัน เสร็จแล้วนะคะ นาฬิกาก็จะได้รูปแบบออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คือเราทำสายเรียบร้อยแล้วนะคะ การถักเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาต้นทุนที่ทำตกเรือนหนึ่งอยู่ประมาณ100กว่าบาทนะคะ ขึ้นอยู่กับหัวนาฬิกานะคะ ความราคาต่างๆนะคะ จากราคาจำหน่ายนะคะ ที่ก็จำหน่ายทั่วไปก็อยู่ 250 ถึง 350 บางแหล่งก็ 450 นะคะ แหล่งที่หาซื้อวัสดุได้ง่าย ตัวนี้ก็จะมีอยู่ที่คลองถมหรือว่าสำเพ็งนะคะ จะมีแหล่งพวกนี้จำหน่ายทั้งหัวนาฬิกาและก็สายนาฬิกาเราไปหาซื้อได้ตามนั้นนะคะค่ะ
เกิดเป็นคนไทยเรามีภาระร่วมกัน จะต้องขยันรวมพลังเพื่อชาติไทย กระทรวงแรงงานมุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทยก้าวไกลเป็นสากล